สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องหลานยายลีกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาดู เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุดของน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ เป็นเพลงรองนะครับ ชื่อเพลง Only Today เป็น Band Version นะครับ เป็น Performance Video น่าสนใจมากนะครับ เป็นเพลงรองของซิงเกิล ดี อาร์ นะครับ ยังไงไปดูพร้อมกันครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โอ้โหมาป๊อปร็อกเลย น่าสนใจ น่าสนใจ โอ้โห น้องนาย การแล้วเชียว น้องนายนี่เก่งนะครับ
ถึงรู้และเข้าใจยังไงก็ต้องมาที่ชายทะเลช่วงเดือนธันวารถบัสที่ว่างเปล่าที่ตรงฉันจะลาทำกลางความหนาวที่แสนทรมาน
เสียงแพนด้าโคตรเท่ ปิดตาสู้เลยลูก
กาแฟที่ไม่สดกระป๋องจากตู้กดก็แค่หยอดเหรียญตั้งได้ไม่นานกุมไว้ใจได้อุ่น
น้ำใส กีตาร์โปร่งนี่ใครนะ
แล้วยิ้มมองทับไปโดดเดี่ยวในโลกที่มีแต่เรารานฉันรู้เธอคงไม่
แพนด้าเสียงดีมาก โอ้โห น้องนาย
มีไออุ่นจากเขาข้างข้างกายแท้ที่จริงก็รู้รู้ดีแต่ขอได้ไหมวันนี้สักวันเธออยู่กับฉันคงดีตรงนี้
น้องมีเสน่ห์มาก ว้า อ๋อซาจัง
ให้เป็นดัง
ซาจังเล่นกีตาร์โปร่ง
ที่อยู่ข้างเธอไม่
ถ้าไม่บอกว่า บี เอ็น เค นี่คือแบบ โอ้แบมบู
ลาย
เฮ้ย โอ้ซาจังสวยมาก
วันนี้
ทำไมโตขึ้นแล้วสวยขนาดนี้เนี่ย
ให้รักที่เคยพลาดพลั้งกลับฟื้นคืน
อืม คีคีผักโขม
วันจะลับลาจากขอบฟ้าก็คิดอยู่ใช่ปะว่าฉันนั้นดื้อไงก็เอาแต่ใจทัก
น้องนายเด่นมาก
ก็รักที่เพิ่งจบมันควรจะลบไป
ดีใจที่เห็นน้องอยู่ตรงกลางนะ
จำกลับกวนใจทุกคราฉันก็ที่ซักซากระจกที่หัวใจ
ก่อน
สะท้อนออกไปให้รู้สึกขึ้นมา
คุณลุง คือถ้าไม่บอกว่าเป็น บี เอ็น เค นี่คือแบบ
เรื่องราวที่สำคัญ
นึกว่าเป็นเพลง
ก็กว่าจะเห็นค่า
นึกว่าเป็นเพลงของวงดนตรีใหม่ บ๊อบร็อกผู้หญิง
ลมที่เวียนไม่
หืม ชัดจัง
คืนกลับไม่ได้เป็นดังคลื่นซัด
ผักโข ม
แล้วย้อนกลับช่างปวดร้าวเหลือเกิน
เนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีเพลงมาก็รีบมาดูเลยแล้วก็ลืมเปิดแอร์อีกแล้ว ไม่เป็นไร มีพัดลมอยู่ไกลๆ
มีเราสักวันแล้วปล่อยใจไป
ทุกคนสดใสมาก แต่นายคือ
แค่สองเรามีวันนี้ด้วยกันแค่เพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นไม่ขอมากมายแล้ววันพรุ่งนี้
คือถึงดนตรีจะไม่โชว์ฝีมือมากแต่แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับไอดอล
Only today, only just one day.
เห็นไหม โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้ว นายคือแบบ
ไม่ต้องมีคำพูดมากมาย
เธอเจ๋งมาก ทุกคนเจ๋งมาก
ให้หัวใจมาพบมาเจอกันขอแค่เพียงวันนี้ก็พอเธอนั้นคือความรักชั่วนิรันดร์
โอ้ แบ ม แต่น่าจะร้องนำแค่สองคน
เธออยู่กับฉันคงดีตรงนี้ด้วยกันให้เป็น
เพลงก็ติดหูนะเพลงเพลงป๊อปร็อก
อยู่ข้างเธอ ไม่เปลี่ยนได้ไหมให้รักของเราไม่สลายจางไปสักครั้งคนดีวันนี้วันเดียวช่วยทำให้รักที่เคย
เมโลดี้เหมาะกับการทำ band มากเพลงนี้
กลับฟื้นขึ้นมา จนกว่าตะวันจะลับลาจากขอบฟ้า เธออยู่กับฉันคงดีตรงนี้ด้วยกันมีเพียงหาดทรายแห่งความคิดถึงมีเราสักวัน
โอ้โห
แล้วปล่อยใจไปฟ้ายามเย็นท่ามกลางแสงรำไรแค่สองเรามีวันนี้ด้วยกันแค่เพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นไม่ขอมากมายแล้ววันพรุ่งนี้จะเหมือนเดิมก็ปล่อยไป
ดีจัง ยิ้มทั้งเพลงอ่ะ เอ็นดู อยากให้วงนี้ทำ cover เพลงของ บี เอ็น เค เพลงอื่นๆบ้างอ่ะแล้วก็อัดคลิปลง อยากให้ลองทำนะครับ Official ดี ดีเลย อยากให้ลองทำเพลงอื่นด้วยนะครับวงนี้อัดอัดอย่าอย่าทิ้งนะครับสานต่อเลยวงนี้ผมสนับสนุนมาก ดีมาก ฝีมือถ้าเล่นเรื่อยๆพัฒนาแน่นอนก็ อย่าทิ้งวงนี้นะครับสานต่อเถอะ ให้ cover เพลงของ บี เอ็น เค เอาปล่อยมาใน YouTube ก็ได้ถ้า Official ทาง เอ เค บี ไม่ให้ทำเป็นแบบ Official ก็ อัพลง YouTube นะครับ ผมคนนึงแหละจะดู ขอบคุณที่ทำสิ่งดีๆให้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ